ก็กราบสวัสดีทุกคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ อันนี้เป็น อี พี ที่สองต่อจาก คลิปที่แล้ว หลังจากคลิปที่แล้วเล่นไปก็ไม่เล่นอีก นานโขเลย วันนี้จะมาต่ออีกสองชั้นนะ โอ้โหขนาดรางวัลยังไม่ทันรับอ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค คลิปนี้ก็ อี พี ที่สองต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้คือกระตุกหนัก ไม่หนักอ่ะ ก็กระตุกอ่ะ และคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีก โอเค มา speedrun เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ถ้าจะไม่ผิดนะ เราจะเจอฟาทู
飲みすぎだよ。熱々でしょ。話が通じないなら。さあ。よっ。何？
โอ้ย
ほい。料理の時間。あたしを甘く。や、姿を見。
เปิดโลก อืม
ほい。
และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึง โอ้ย
えー、すごい。黒き翼よ、昼夜。熱々でしょ。師匠の技を食らいなさい。
โอ้ย
さあ、ユッホー。フィオナの特製ドリンクじゃ。
ไม่เป็นเอ้ายิงไม่โดน
両言の
เออ นั่นแหละประมาณนี้
さあ。
เออ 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 ตาย เจอฟาทุย โคตรไม่ชอบเลยไอ้ตัวเรา ไอ้ตัวถือค้อนอะ ไม่ใช่หรอก มันมีโล่สายฟ้า
任せてください。集中で。
風邪ひくなよ。
ไม่เดี๋ยวทำไมไม่เอาตัวละครธาตุไฟมาเล่นด้วยวะ โอเคมากว่าจะผ่านมาได้เมื่อกี้
お前って本当にせっかちだな。
โอเค อันนี้คือเมื่อกี้เผลอกดออกอะ
これ、この瞬間、お前は永遠。
任せてください。運命よ、水面に。
この件はわかるかい？
เราต้องรีบจัดการไอ้ตัวอ้วนนี่ก่อน ธาตุน้ำแข็งนะ
こいつはどうだ？
ธาตุน้ำ เอ้ย ธาตุน้ำอะ สู้ได้แล้ว
空中伝言。
โอเค
おとなしくしやがれ。風邪ひくなよ。
เน้นไอ้ตัวละครธาตุน้ำแข็งก่อน ไม่งั้น damage เราก็พอแล้ว
これ。
โคตรอายเลยเมื่อกี้นี้
運命の今日。
skill ไปทางไหนเมื่อกี้
おとなしくしやがれ。
へっ、運命よ、ここにいでよ。
ไม่ใช่ปะวะ เฮ้ย
雨描きがたし、歌よ錦となれ。これ。すまんすまん。
うん、岩の重さは安心できます。メイドの礼儀に気をつけます。
こいつはどうだ？
โอเคโอเค ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
件はわかるかい？
ยังไหวอยู่
おとなしくしやがれ。
ยังไหวอยู่
この瞬間、
ยังไหวอยู่
お前は永遠を手にする。
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วโอ้โหเวลาหมด
こいつはどうだ？
ช้าไปวะ งั้นเรา เน้นผ่านแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกทีหลัง การโจมตีเพิ่มขึ้น เพิ่มความต้านทานธาตุไม่จำเป็นอันนี้ห้องสอง
断罪の名にグオパー火よほっ
ก่อนหน้านี้กังวลเกี่ยวกับไอ้ตัวละครที่ถือค้อนไอ้ตัวถือค้อนอะฟาทุยถือค้อนอะที่มีเกราะไฟฟ้า ตอนนี้กังวลเกี่ยวกับฟาทุยตัวอ้วนนะ
料理の時間。
เอา
高所県民熱々でしょ。うん、姿を。ほった。おい。
ไม่มันตีไม่เข้าวะ โอ้ยทำไมตีไม่เข้าวะไอ้เหี้ย กูว่าดันดันนี้มาเก็บตกแน่ๆว่ะ ดูท่าทีแล้ว
飲みすぎだよ。影のカラスが言うやおも話が通じないなら叩くもいってらっしゃい。
ห้องเจ็ดได้มาเก็บตกเยอะเลย
よし。ぐーおい。
ไม่เดี๋ยวทำไมไอ้ตัวนี้มันตีไม่เข้าวะ
グオパー火よ。
แปลกๆแล้วนะ
断罪の。
ไหนอะ
夜の権限。
เบิร์ดเลยละกัน
師匠の技を食らいなさい。さよなら。
โห เฮีย เกือบไม่ทันน่ะ ไม่มีตัวละครธาตุไฟตัวอื่นด้วยนะ ถ้ามีโทมัสแล้วก็เอามาแทนโนโยได้เลยนะ ขี้เกียจฟาร์มอีกทีไง อ๋อด่านนี้ฟาทูอ้วนนะ
運命は水面に映るのです。
อาจจะมีอยู่
これが運命です。
แค่ยังไม่ถึงเฉย
風邪ひくなよ。これ。
ๆไม่ทันแล้วแบบ ภาพโคตรเท่มากเลยนะหนึ่ง
綺麗にしません。
ยังไหวอยู่
水中玄関、運命よ、ここにいでよ。
この瞬間、お前は永遠を手にする。
เออเออตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
おとなしくしやがれ。こいつはどうだ？
この件はわかるかい？
これ。
ตัวท้ายแล้ว เฮ้ยสิบหกวิ
風邪ひくなよ。
จำได้แล้วจำได้แล้ว
こいつはどうだ？
歌よ錦と。
เจ็ดสิบเก้าแปด โอเคทัน ห้องที่สาม ห้องที่เจ็ดเนี่ย ในเลเวลเจ็ดสิบนะ บอกไว้ก่อนเลย คนอื่นอาจจะแบบเล่นชิวๆ แต่กับผมไม่ชิวนะครับ
私は
โอ้เจอปลาทูอีกแล้ว
姿を見せ、熱々でしょ。いってらっしゃい。
เออไม่เนี่ยมันเหรอวะ
避けられのこディオナの特製
ไม่มาแล้ว ก็จะเอาไฟ ใส่ถ่านโอเค จบละ เหลืออีกครึ่งนึง เดี๋ยวมานะ ฮะ โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนโดนใช้ให้ไปปลูกต้นกล้วย ที่วัด โอ้อันนี้ชิว
運命には逆らいません。
ๆยังชิวอยู่ยังชิวอยู่
こいつはどうだ？
เน้นเลย
これ。この瞬間、お前は永遠。
เน้นฆ่าไอ้ตัว
騎士の風格に気をつけます。
ตัวนี้เลย
雨描きがたし。
運命の巨。
おとなしくしやがれ。
อืมโอ้
これが運命です。
タリウルコ。
ยังไหวยังไหวยังไหว
こいつはどうだ？
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
風邪ひくなよ。
ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดยังไหวอยู่ผ่านละผ่านละชั้นสุดท้ายชั้นที่แปดโอเคได้อันที่ดีด้วยวิ่ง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 เหมือนพี่ตูน
反省しなさいよ、
お嬢様の仰せのままに。
料理の時間だよ。話が通じ。
โอ้โหเกียร์สองตัวนี้ใช่ไหมเลย
私は甘く。断罪のな熱々でしょ。
เซ็นมานะโอ้ยเดี๋ยวนะห้องนี้จบไปอยู่มีอยู่มอนแค่สองตัวโอ้เดี๋ยว
飲みすぎだよ。師匠の技を食らいなさい。
ไม่สังเกตไม่รู้เลยเนี่ยกูดาวมานานด้วยเนี่ยค้างขอแค่จบก็พอเกมที่อันนี้ห้องแปดชั้นล่าง
おとなしくしやがれ。この瞬間、お前は永遠。
水中玄関、運命よ、ここにいでよ。
股間奥義。
岩の重さは安心。
こいつはどうだ？
นี่นี่ double
お前って、
triple ไปเลย
おとなしくしやがれ。
ตาย
これ。
artifact ก็ไม่เต็มทุกตัวนะไม่บอกก่อนเลย
すまんすまん。
運命の虚栄。
artifact ไม่เต็มนะคือทุกตัว artifact ไม่เต็มหมดอ่ะอ๋อ
おとなしくしやがれ。
เอา ตูม
これ。
ตาย ชิวๆครับพี่น้อง โอเค วิ่ง วิ่ง เออ ชั้นสุดท้ายมันจะง่ายนิดนึง เพราะจะเจอบอสนะ อุ้ย
姿を見せよ。ルオパー。
ทำไมตีไม่เข้าอ่ะ ทำไมตีไม่เข้า เฮ้ย เอ้า
高速に火を黒き翼よ。注意、料理の時間だよ。
หนึ่งตัวสำคัญทำสุดๆมีเลือดหน่อย
いってらっしゃい。私はま
เฮ้ย
ルオパー。火よ。
ตายยากจังวะ แล้วปรากฏว่ามีอีกตัวหนึ่งละ
話が通じないなら。
お嬢様の仰せのままに。
行こう。
โอเคไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีชัวร์นะ จะจบแล้วเนี่ยตัวท้ายละ โอเคจบ ผมเพิ่งนึกได้ ทีมนี้ไม่มีธนูนี่หว่า
離れて、これが運命です。
ใช้ตัวแช่แข็งแล้วกัน
こいつはどうだ。風邪ひくなよ。これ。
แช่แข็งแช่แข็งไม่แข็งไม่ได้
おとなしくしやがれ。
ถูกจังวะ ไม่น่าจะตกแน่
水中で。やっ、失礼しました。運命よ、ここにいでよ。
これ。
อุ้ย
すまんすまん。
โหน่าจะตกแน่เดี๋ยวไปตีเอง
おとなしくしやがれ。お前、これ。
โอ้ตายตายตาย
ほどほどにしておけよ。
任せてください。
この件はわかるかい？
น่าจะตก
こいつはどうだ。
ไม่เป็นไร
風邪ひくなよ。
運命の運命に逆らいません。運命よ。
これ。
อันนี้ทำได้
岩の重さは安心できます。戦場のお掃除の時間です。やっはっやっ
อุ้ย อ๋อ มันประกาศสามดาวของกู
股間奥義。
ประกาศให้สามดาวของกู
おとなしくしやがれ。
これ。この瞬間、お前は永遠。
綺麗にしませんと。
こいつはどうだ？
และปรากฏว่าแบบเจออีกตัวนึงไม่เอานะ เหี้ยขนาดขนาดเมื่อกี้ตัวเดียวนั่นน่ะ
雨描きがたし。
運命の虚栄、運命よ、ここにいでよ。
これ。
歌よに。
おとなしくしやがれ。
อันติ
風邪ひくなよ。
ใจเย็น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 ไม่ได้ละโอ้โหห้าทีจะนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บตกทีหลังนี่อันนี้แหละสิ่งที่ต้องการอะอัตราคีและก็แรงคีเพิ่มขึ้นอันนี้เราจะเจอต้นไม้ตื่นขึ้นมารีบ
こいつはどうだ？
熱々でしょ。高速決定。やっふっ。
ลงมาลงมา
上弦の蝶。
เออนั่นแหละ
よっやっほう
โอ้กระตุกกระตุก
よっほおい。捕まえたにゃ。断罪の何を。よっ料理の時間だよ。私は甘く見ないで。夜の権限。熱々でしょ。
ทุบมาอีกสักรอบดิ
よっ。
เฮ้ยกดสกิลไปไหนวะ
いってらっしゃい。
ไหว
よっ。
ไหวไหวอยู่
それ。
ยังไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่อื้อหือเหนื่อยเมื่อกี้ก็ไปเออปลูกต้นไม้ก็เหนื่อยอีกอ๋อแล้วก็ต้องมาเก็บตกอีกสองอันมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลงมาเร็วเดี๋ยวลงมาเร็วอันนี้ง่ายก็เป็นท่าน้ำโอ้กระตุก
水中原画。
この件はわかるかい？
これ。
これが運命です。
こいつはどうだ？
โอ้โหเฮ้ยทำไมตัวนี้ยากกว่าวะ
すまんすまん。
โหเปิดโลกผิดจังหวะอีกเดี๋ยวแล้วกู
岩の重さは。
雨描きがたし。
おとなしくしやがれ。
อันนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่หัวมันโอ้โหมันโดดไม่ได้วะโอ้ยกูว่ามาเก็บตกอีกแน่นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
これ。
運命よ。任せてくださ
こいつはどうだ。風邪ひくなよ。
運命には逆らえません。
นี่เดี๋ยวมันเปิดโลกเลยวะ
運命の虚栄。
ทำไมรีบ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 ตีจังเลยอ่ะ มันเปิดโลกแล้วเหรอวะ
お前。
ดูนั่นดิ โอ้ยหลังใจแล้วหมดเวลาอย่างไร
綺麗にしませんと。
มาเก็บตกใหม่นะ มันจะมาเก็บตกใหม่อ่ะ อืม เฮ้ย
雨描きがたし。歌よ西
これが運命です。
おとなしくしやが。
メイドの礼儀に気をつけます。
โอ้โห เฮ้ย
岩の重さが安心できます。
ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นะ
運命よ、水面に。
ไม่คิดว่ายากขนาดนี้
これ、この瞬間、お前は永遠を手にする。
โอ้
水中で。
โหไม่น่าไม่น่าห้ามเลยกู ไม่มันต้องไม่ใช่แบบนี้
運命には逆らえません。
กูจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ขอร้องละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่นครับ
こいつはどうだ。
ตายตายตายดิวะโอ้เรื่องเหลือนิดเดียวเองอ่ะ ดูระเบิดดิเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
すまんすまん。
任せてください。
雨描きがたし。
ตายแล้วจะตายละ
これ。
กูอาจจะตายละ เอาตีตีไม่โดน
運命よ、す。
เหลือเลือดนิดเดียวเอง ต้องได้อยู่นะ
おとなしくしやがれ。
ห้าเอ้ยทัน yes ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ เหนื่อย กูไม่เคยรู้สึกกูไม่เคยเล่นเกนชินลำบากที่มาก่อนเลย อนาคตอะ ลำบากแน่นอน ขนาดแบบนี้ยังจะลำบากขนาดนี้เลยอบิสสิบสองกูจะรอดเหรอ อ่า โอเค สรุปแบบง่ายๆนะ นี่ ได้ เกือบครบ ใช้คำว่าเกือบครบเลยแล้วกันเพราะว่าเออขาดแค่หนึ่ง กับ หนึ่งเดี๋ยวไว้มาเก็บตกทีหลัง เดี๋ยวจะโพสต์คลิปเก็บตกให้ ส่วนนี้คือสามารถลงอบิสสิบสองได้ละ เอ้ยอบิสเก้าถึงสิบสองได้ละ ไม่ไหวอะต้องรอเออ อัพเวลให้สูงกว่านี้ก่อน รอบก่อนอะ เวลแปดสิบยังสู้ไม่ได้เลยในรหัสเก่าในรหัสรหัสหนึ่งนะ โอเค อี พี ที่สองก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะกันนะถ้าชอบคลิปนี้นะถ้าไม่ชอบก็จะกดหรือไม่กดก็ ไม่ได้ว่ากันแล้วถ้าชอบคลิปอื่นในช่องด้วยเนี่ย ก็ กดติดตามให้กันด้วยนะ กดติดตามให้กันด้วย เสียงอะไรวะ แค่นี้แหละบ๊ายบาย
うん？
จบละ เดี๋ยวจะลงคลิปเก็บตกคลิปสั้นๆให้แล้วกัน